สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะคะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะในคลิปนี้แอดจะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางเด่น เด่นเน้นๆเนาะของแต่ละเซียนในคลิปนี้ก็จะมีของล็อกกิ๊กเนาะค่ะ แนวทางของแอดล็อกกิ๊กแล้วก็ของป้าสาแก้วค่ะ เขาที่ตัวเด่นเนาะเด่นที่2ป้าสาแก้วกับเด่นที่2มา26 28มาข้ามไป27เนาะ ปานพ่อปันกันกับแอดตลอด ให้26 25 28แต่ว่า27ไม่มาเนาะนะเข้าแต่ตัวเด่นค่ะ แล้วก็ของเซียนซุ่มค่ะ ของเซียนซุ่มก็เข้าตัวเด่นเนาะเด่นเน้นๆของเซียนหนุ่มเด่นทั้งสองจ้ะมาทั้งสองเนาะ มาทั้งสองให้2กับ4เนาะค่ะ ให้เด่นที่2กับ4จับคู่ให้ที่24กับ46 46ไม่มาเนาะ46บ่มาออก47เนาะค่ะของเซียนหนุ่มอ่ะ ต้องขออภัย FC สำหรับ คนที่ตามเนาะ2งวดติดของเซียนหนุ่มงวด อันนี้เพิ่นก็แตกเนาะแตก3ตัว แล้วก็ของเซียนจิระค่ะ รอ ติดตามตัวเลขแนวทางเนาะคันผู้ใดยังบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นรอตัวเลขแนวทางรอคอยเบิ่งเนาะแล้วก็เตรียมตัวแคปหน้าจองวด คืนวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุดไปเนาะต้องขออภัย FC แฟนคลับที่ติดตามของเซียนจิระ เด่นตัวเดียวหางเดียว ตามตัวเหมือนเดิมค่ะเนาะกับแนวทางนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางหลายๆเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่องบ่ว่าจะเป็นของป้าสาแก้วเซียนซุมเซียนจิระเซียนหนุ่มเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาต่องวดเนาะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่องวดกันดีกว่านะคะ ก่อนเนาะค่ะต้องขออภัยหลายๆก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางกราบขอบคุญขอบคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนแล้วก็ทางช่องของล็อกกิ๊กโดยเฉพาะให้กำลังใจแอดเนาะคันเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัย FC ไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามากราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เปิดอกเปิดใจเนาะ มาตามต่อของแอดค่ะ เป็นจังไดกันแน่ รูดคือรอดกันบ่แต่เสียดายจะแอดจับคู่ให้บ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะแอดก็เสียดายแฮง ว่ามาคักๆละ28มาบัดมา27เนาะแต่แม่นมาข้ามขันข้ามกลางข้ามหน้าข้ามตาคัก ให้25 26แล้วก็28มาเนาะ ออก27เนาะค่ะเจ็บใจบ่บ่เจ็บดอก ไปต่อเนาะค่ะตามใหม่อะผู้ใดรูดก็คือรอด แนวทางของแอดจับคู่บ่เข้าบ่ผ่านเนาะต้องขออภัย FC ที่ตามตัวเน้นตัวจอเนาะค่ะ ตามต่อค่ะงวดนี้ ตามต่อวันพุธ ตามต่อวันพุธค่ะ งวดนี้แอดให้เด่นที่ 6 ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะ เด่นที่ 6 ค่ะ ถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ สองตัวให้ที่ 68 67 60 61 เน้นที่ 68 กับ 67 ค่ะ งวดนี้แอดติดเบิ้ลไว้ให้เนาะ กันไว้ งวดนี้ 66 ค่ะ เบิ้ลที่ 66 สามตัวแอดให้ที่ 876 แล้วก็ 667 ค่ะ สองตัวเน้นที่ 68 กับ 67 เนาะ แคปหน้าจอ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ สิมาบ่งวดนี้ 6 เด่นที่ 6 มาไหม ต้องมาเนาะค่ะ ก็ FC แฟนคลับของแอด ให้ได้โชคมันมานำกันเนาะ รูดคือรอดอะ ตามต่อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็แคปหน้าจอแล้วตามต่อกับแอดเนาะ แต่ถ้าผู้ใดยังบ่พร้อม เพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะยังไม่แน่ใจ หรืออาจจะยังบ่ทันได้รู้สึกว่าแนวทางอาจจะยังบ่ทันได้พร้อมไปเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะค่ะ ไปต่อตามใหม่ ลองไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัยไว้อีกครั้งหนึ่งไว้ล่วงหน้าเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะ แล้วก็จะมีเซียนๆหลายเซียนอยู่ที่เพิ่นเข้าไป เดี๋ยวรอคอยตัวเลขแนวทางกันก่อนเนาะ อันนี้เพิ่นให้มาแล้ว แอดก็เลยจะขอลงเลขเด่นสำหรับคนที่ของอันเซียนๆที่เป็นเลขเด่นเนาะ เข้าเลขเด่น คนที่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะค่ะเนาะ แอดก็จะลงให้ทันทีละถ้าเพิ่นให้มา แต่ว่าก็คงจะเป็นตอนช่วงเย็นช่วงค่ำเนาะ ถ้าลงทัน ถ้าลงทันเนาะ มาต่อที่ป้าสาแก้วค่ะ สี่งวดติดที่ผ่านมา เข้าเน้นๆ สี่งวดติด จับคู่เข้า เข้าเน้นๆ ตรงๆ งวดนี้หลุดไปค่ะ ของป้าสาแก้วก็เข้าตัวเด่นเนาะ เข้าตัวเด่นสองตัว จับคู่ให้บ่ถึงไปบ่ฮอดเนาะ ให้ 24 26 แล้วก็ 28 ไปเลย 27 ข้ามไป ปานแอดเอาโลดเนาะ นะ ตามใหม่ค่ะ ป้าสาแก้ว ให้มาต่อเนื่องต่องวด เข้าไปแล้วสี่งวดติด งวดนี้หลุดไป ตามต่อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณป้าสาแก้วหลายๆ เนาะ เลขเด่นเพิ่นยังบ่หลุดเด้อค่ะ เลขเด่นยังไม่หลุดเนาะ สายวิ่งสายรูดผู้ใดที่ติดตาม แล้วก็สังเกตตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะ เด่นยังไม่หลุด เผลอๆ มาทั้งสองตัวค่ะ เลขเด่นเพิ่นเนาะ ตามต่อค่ะ งวดนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่างของป้าสาแก้วให้เด่นที่ 4 กับ 1 ค่ะ สองตัวให้ที่ 41 15 19 49 46 28 แล้วก็ 89 ค่ะ งวดนี้เลขสามตัวไม่มีเนาะ เน้นที่ 41 15 19 49 แล้วก็ 46 เนาะค่ะ เด่นที่ 4 กับ 1 เนาะ แนวทางเลขสองตัวของป้าสระแก้ว เอาแคปหน้าจอ แล้วตามต่อเนาะ เด่น 4 กับ 1 ค่ะ ของป้าสระแก้ว มาต่อที่ของเซียนซุมค่ะ ของเซียนซุม ของเซียนซุมกับเข้าแต่ตัวเด่นเนาะ สองตัวไม่ผ่านเนาะ เข้าแต่ตัวเด่น งวดที่แล้วก็ตัวเด่นเนาะ จับคู่บ่ฮอด ไปบ่ถึง บ่ได้ตามต่อเนาะ มาต่อค่ะ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนซุมงวดนี้ให้เด่นที่ 5 กับ 6 ค่ะ สองตัวให้ที่ 57 58 67 68 เน้นที่ 57 กับ 58 ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ของเซียนซุมเลขเบิ้ลให้ที่ 55 กับ 66 สองตัว สามตัวให้ที่ 456 458 457 เน้นที่ 458 กับ 457 ค่ะ ของเซียนซุม กับเลขสามตัวของเพิ่นเนาะ ตามต่อของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่ม เข้ามาแล้วสองงวดติดเนาะค่ะ งวดนี้หลุดไปต้องขออภัย FC ที่ติดตามรอคอยของเพิ่น โอ้ย เสียดายเนาะ พ่อใหญ่หนุ่ม เจ้าคือบ่พา FC ไปจักสามงวดเนี่ย เข้าที่ตัวเด่นเนาะค่ะ มาทั้งสองค่ะ มาทั้งสอง 2 กับ 4 มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ จับคู่ให้ที่ 46 ออก 74 เนาะค่ะ ออก 74 ไม่เข้าไม่ผ่านเนาะ ตามต่อค่ะ ลาวพัฒนาต่องวดของเซียนหนุ่ม ให้เด่นที่ 8 กับ 6 ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นที่ 8 กับ 6 สองตัวให้ที่ 89 69 80 60 เน้นที่ 89 กับ 60 ค่ะ เบิ้ลที่ 88 กับ 66 สามตัวให้ที่ 886 789 แล้วก็ 896 ค่ะ เน้นที่ 886 กับ 896 ค่ะ ของเซียนหนุ่ม แคปหน้าจอ ต่อที่ของเซียนจิระ แอดก็ต้องขออภัยแทนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่ากราบขอโทษขออภัยหลายๆ งวดนี้เด่นไม่เข้าเนาะ เด่นไม่มา งวดที่แล้วเขาเน้นๆ เจาะๆ เต็มๆ ตรงๆ สำหรับของเซียนจิระ งวดนี้หลุดไป ตามใหม่และไปต่อ กับตัวเลขแนวทางต่องวดค่ะ สำหรับของเซียนจิระ งวดนี้ให้เด่นที่ 5 ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างให้เด่นที่ 5 สองตัวให้ที่ 54 58 59 50 เน้นที่ 54 กับ 50 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 สามตัวให้ที่ 554 550 เน้นทั้งสองหางเนาะ ให้สองหางสำหรับเลขสามตัว สองตัวก็เน้นที่ 54 กับ 50 ค่ะ เอางวดนี้อาจจะมาสี่คู่สี่หาง กันที่ 59 กับ 58 เนาะ สำหรับแนวทางของเซียนจิระก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆหลายๆเนาะ ในคลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ FC แฟนคลับที่รอคอยตัวเลขแนวทาง ที่เข้ามาเบิ่งผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆ บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ ให้โชคดีมีชัยเนาะค่ะ สำหรับวันพุธนี้มันมาในเฮงไปนำกันยกช่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ